สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแจ็คนะคะ ในช่องแจ็คชูตินะคะ วันนี้นะคะแจ็คก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังก่อนนอนนะคะ ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่แจ็คชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งจาก Google Bard และใช้ เอ ไอ ตกแต่งรูปภาพโดยการที่เราป้อนข้อมูลว่าเราอยากได้แบบไหน แล้วส่วนตัวแจ็คนะคะ เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับคริสต์มาสมาก แล้วช่วงนั้นที่แต่งไว้นะคะ ก็ได้ไปอบรม แล้วตรงกับช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ ก็เลยอยากหยิบยกเรื่องที่แบบตัวเองได้ทำไว้อะค่ะ มาเล่าให้ทุกๆคนฟัง เป็นเรื่องเล่าก่อนนอนแบบสั้นๆเนาะ ค่ะ เป็น อี พี แรกด้วยเนาะ อี พี ที่แบบไว้เป็นเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนอนนะคะ ไปเริ่มเลยนะคะ มีเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าเรื่องว่า Wonderful Christmas นะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กคนหนึ่งชื่อซันนี่ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ซันนี่เป็นเด็กที่ร่าเริงและชอบผจญภัย วันหนึ่ง ซันนี่กำลังเดินในสวนหลังบ้าน เมื่อเขาเห็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดกำลังเดินเข้ามาหาเขา สิ่งมีชีวิตนั้นสวมหมวกสีแดง และเสื้อคลุมสีขาว มีเครายาวและบาง ซันนี่ตกใจมากและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าคนที่สวมหมวกสีแดง ใส่เสื้อคลุมสีขาว เป็นใครคะ แต่มีเครานะ ไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดงนะคะ ลองมาเดากันนะคะ แต่ในภาพก็เฉลยไปแล้วเนาะ ต่อมานะคะ สิ่งมีชีวิตนั้นพูดกับซันนี่ว่า ฉันคือซานตาคลอส ฉันมาที่นี่เพื่อพานายไปผจญภัย ซันนี่ไม่เชื่อในซานตาคลอส แต่เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ผจญภัยทั้งสองคน จึงออกเดินทางไปด้วยกัน พวกเขาเดินทางผ่านป่าลึก ข้ามภูเขาสูง และว่ายน้ำในแม่น้ำกว้าง พวกเขาได้พบกับสัตว์ป่ามากมาย เช่น กวางเรนเดียร์ กระต่ายป่า และนกแก้ว ซันนี่ได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับธรรมชาติ และโลกของโลกรอบตัวของเขา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยเด็กๆที่กำลังรอคอยของขวัญวันคริสต์มาสจากซานตาคลอส ซานตาคลอสให้ของขวัญแก่เด็กๆทุกคน ซันนี่ก็ได้รับของขวัญเช่นกัน เขาดีใจมากที่ได้รับของขวัญจากซานตาคลอสตัวจริง เมื่อถึงเวลากลับบ้าน ซานตาคลอสบอกกับซันนี่ว่า ซันนี่เป็นเด็กที่ดี ฉันภูมิใจในตัวหนูนะ ซันนี่รู้สึกซาบซึ้งมาก เขาบอกกับซานตาคลอสว่า ขอบคุณที่พาฉันมาผจญภัย ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดชีวิต ซานตาคลอสยิ้มและพูดว่า โฮโฮโฮ ไม่เป็นไร ฉันหวังว่านายจะมีความสุขในวันคริสต์มาสนะ ซานตาคลอสพาซันนี่กลับบ้าน ซันนี่รู้สึกเหนื่อย แต่มีความสุข เขาเล่าเรื่องผจญภัยของเขาให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของซันนี่ดีใจที่ได้ลูก ได้รู้ว่าลูกของเขามีความสุขมากๆ ซันนี่นอนหลับฝันดีในคืนนั้น เขาฝันถึงซานตาคลอสและผจญภัยของเขา เขารู้ว่าวันคริสต์มาสจะเป็นวันที่พิเศษสำหรับเขาตลอดไปและทุกๆปี Good night นะคะทุกคน เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นภาพประกอบที่แบบแจ็คแบบทำขึ้นมาจาก เอ ไอ แล้วก็แต่งขึ้นมาจาก Google Bard เนื้อเรื่องจาก Google Bard นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้นะคะไป adapt เอาหรือแนะนำเอาไปทำให้ลูกๆของของพวกคุณนะคะเล่าแล้วก็เล่าเรื่องให้พวกเขาฟังได้นะคะ แล้วเจอกับแจ็คใหม่ในเรื่องเล่าก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวแจ็คมาเล่าให้ฟังอีกเป็นเรื่องถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย